ครับผม
เราได้เห็นแล้วนะครับว่ารายการของไทยนั้นไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ
ฮะ
ล่าสุด
ครับ
ปล่อยออกมาแล้วนะครับกับ episode premiere ของ เอ ไอ หล่าไอครับผม
อ่า หรือ
หรือถ้าไม่คุ้นชื่อภาษาไทยก็คือ
Face Off
Face Off แฝดคนละฝา
อ่า
ใครนะมาบอกหน้าเรา
ครับ พามาดู
ฮะ
recap กันหน่อยดีกว่านะครับ ตั้งแต่นี่โลโก้เลย
อืม
นี่โลโก้ก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วเพลงรายการนี้ก็คือล้อล้อกับของเรา อืม
แล้วของเราเปลี่ยนคีย์หน่อยนึง
เออ ปรับคีย์แล้วก็ทำเนื้อเพลงให้มันเข้ากับ เออ ชื่อรายการของเขาอะไรอย่างนี้ อืม
อืม
นะครับ
ฉากฉากละฉากเป็นไง
นี่
นี่
เหมือน เหมือนไทยวงเล็บยกเลขทุกประการนะครับ
ไอ้นั่น ไอ้ตอนแรกผมก็สงสัย
เออ
ไอ้ก้อนขาวๆนั่นมันคืออะไร
อืม
อ๋อ สปอนเซอร์ครับ เป็นกล้องวงจรปิด
อ่า กล้องวงจรปิดของเขาเป็นสปอนหลัก
โอ้
อืม นี่
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มัน อ่าดูเหมือนว่าไอ้ค่ายที่ทำเนี่ย เหมือนจะทำหลายอย่าง น่าจะมีทั้งแอปสตรีมมิ่งด้วย น่าจะมีกล้องวงจรปิดด้วย อะไรอย่างนี้ เออ เขาขายหลายอย่างเขาเลยทำอย่างนี้ไปนะครับ แต่ใดๆคือฉากทุกอย่างนี่คือแบบเหมือน
ครับ
เหมือนมาก
ครับ ยังยังไม่ต้องรีบใช้ แอล อี ดี ล้วนใช่ไหมครับ
ไม่ จะ ไม่อ่าและไม่น่าจะมีความจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เออแปะวาร์ปให้หน่อยได้ไหมครับอ๋อได้ครับผม ไม่
ครับเดี๋ยวเอา
ไม่มีปัญหาแต่
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาลิงก์เข้าไปนะครับใน live chat นะครับ ก็ตัวรูปแบบ
ฮะ
ครับ
นะฮะก็
โอ้
เหมือนกับของไทยเลยนะครับ
เหมือนเหมือน
แต่แต่อันนี้เขาก็จะมีปรัสนีด้วยเนาะทั้งหมด
ห้าคน
ห้าคน นะฮะแล้วแต่ละเทปก็จะมีสองแฝดนะฮะ
เออ อืมเหมือนเราเป๊ะเลย เหมือนเราทุกอย่างเลยฮะ
คนละเป๊ะเลยนะฮะ
เออ
ก็มีการเค้นความลับนะครับ
อ่ะ
แล้วก็มีการแฉกันซึ่งซึ่งหน้านะครับ
อืม น้องน้องเพลงก็มีนะ
ก็หยอกล้อกัน หยอกล้อกันระหว่างคนข้างในที่เป็น เอ ไอ กับคนข้างนอก
อืม เออ เอ ไอ ร้องเพลงก็มีนะ
มีร้องเพลง
เออ มีเหมือน มีเหมือนเราทุกอย่างเลย
ครับแล้วก็ มาจบที่สุดท้ายก็ทายว่า คนที่อยู่เป็น เอ ไอ เนี่ยด้านหลังเป็นใคร
อืม อ่า นะครับ นะทายถูกก็สำเร็จ ทายผิดก็เซอร์ไพรส์มีแค่นี้ครับง่ายๆ
ครับผมแต่เหมือนจะมีแฝดคนหนึ่งนะฮะเหมือนเป็นแฝดคนแรกด้วยนะครับ
เออ
เวลาเฉลยออกมาสองคน
นี่ออกมาอย่างนี้
ปิดหน้ากากมาเลย
เนี่ยเราต้องมาลุ้นอีกนะเวลาเอาหน้ากากหน้ากากออกมานี่จะเป็นใครเป็นใคร
ครับก็หนึ่ง
แล้ว
ถามว่าถามว่าแฝดเป็นใครก็หนึ่งในสองคนนี้นะฮะ
อืม อืม แต่ถ้าทายถูกหนึ่งในสองก็คือก็ถือว่าถูกแล้ว
อืม
เพราะถ้าผิดคู่ก็คือผิดคู่ อืม นะ แต่แต่ขอชื่นชมหน่อยนะครับมุมกล้องสวยเหมือน
อืม
ซีรีส์เหมือนซีรีส์สากล เหมือนซีรีส์
ซีรีส์สากล
เหมือนซีรีส์เอเชียพูดง่าย
กล้องกล้องมันจะดูเนียนๆหน่อยเนาะ
ๆเออกล้องมันเนียนแบบซีรีส์เอเชียอย่างเงี้ยแล้วการตัด
อืม
อืม
แล้วการตัดต่อก็มีความไทยแต่มีรู้สึกว่ามีความผสมเกาหลีเข้าไปด้วย
อ๋อ
อืม
มันผสมความเป็นรายการเกาหลีเข้าไปด้วยอ่ะเออ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะถ้าเกาหลีซื้อรายการนี้ไปนะ
อืม
ครับ
น่าคิดน่าคิดแต่ว่าเวียดนามนี่ลูกค้าประจำเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอืม <laughs> เราที่หมายถึงเวิร์กพอยต์นะฮะ เออใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
นะเอ้าใครอยากดูนะครับตอนใหม่ๆก็วันศุกร์สองทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง เอช ที วี เจ็ด ที่เวียดนามนะครับแล้วก็
นะ
คนต่างประเทศอย่างเรานะครับดูได้ที่นี่ฮะ YouTube ชื่อว่า เอฟ พี ที Play Show อ่า
โอ้
นะครับไปดูกันได้
แต่ถ้าคนเวียดนามก็ดูผ่านแอปเนาะอืม
แอป เอฟ พี ที Play หรือว่าทางทีวีช่อง เอช ที วี เจ็ด นะฮะเออ
ครับ
นี่การันตีได้ทีมงาน Workpoint ที่ของไทยเนี่ยไปดูงานให้เสร็จสรรพนะครับเตรียมให้ทุกอย่างดูแลหมด เนาะ
อืม
ดูให้ก็เรียกว่าการันตีคุณภาพแล้วก็ ถูกปาก คนพื้นถิ่นนะครับ
เออแน่นอนนะครับ
แน่นอน
อืม
แน่นอน